ต้มไก่เพื่อนๆ ต้มไก่ลาบไก่ ข้าวแลงเด้อย่างไก่อีก พู้นเตา โอ้ เมนูไก่วันนี้ ลาบแล้วเป็นตาแซ่บ ซิมนี่นะ
เอาโครงมาต้ม เอาเนื้อไปลาบ เอาปีกไปย่าง
แซ่บๆ โอ้ เสียดายเด้ กินข้าวอิ่มแล้ว ต้มไก่นี่นะ ซดน้ำหอม โอ้ กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว บ่ทันแล้ว ลาบก็แซ่บ โอ้ เอา จวดๆ เอา ลดลูกเอา แล้วก็กิน มื้อคืนนี้เสียดาย โอ้ย บ่บอกเลย เสียดายว่าเฮ็ดแนวกิน อยากกินของหวานนี่ คืออยากกินของหวาน <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วอยากกินของหวาน เลยซื้อขนมเฮียนยายแววมาไว้ กินแล้วยามเด้บัดนี้ ได้กิน โอ้ อิหยังอัน
ได้แล้ว
ปิดเนี่ย ปิดฝามันน่ะ เอาเพื่อนๆ เอารอปิ้งไก่
ฮะ มื้อคืนนี้เทิงตำซั่วเทิงตำ
โอ้
กุ้ง